วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2 เรื่อง ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น ครูผู้สอน ครูญาดา ชาลีคลี
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูฝันในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ครูฝันมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันก่อนด้วยค่ะ ซึ่งเกมในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า ภาพนี้คือที่ใด กติกาของการเล่นเกมนะคะ ครูฝันเนี่ยจะมีภาพสิ่งของให้ และให้เด็กๆนะคะ ลองทายดูว่าจากภาพที่ครูฝันกำหนดให้เนี่ยน่าจะเป็นภาพที่เป็นสิ่งของเกี่ยวกับสถานที่ใดนั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นสิ่งของที่อยู่ในภาคใดของประเทศไทยนั่นเอง เด็กๆเข้าใจกติกาแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองไปพบกับเกมภาพนี้ที่ใดได้เลยค่ะ
ภาพนี้ที่ใด เดี๋ยวครูฝันจะทวนกติกาให้เด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะ กติกาสำหรับเกมภาพนี้ที่ใด คือครูฝันเนี่ยจะให้ภาพเด็กๆหนึ่งภาพ และให้เด็กๆลองทายดูว่า สถานที่หรือสิ่งของจากภาพที่ครูฝันกำหนดให้เนี่ย น่าจะเป็นภาพเกี่ยวกับที่ใดนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมภาพนี้ที่ใดได้เลยค่ะ เริ่มจากภาพแรกนะคะ ภาพแรกคือภาพนี้ค่ะเด็กๆ ภาพนี้เนี่ยก็คือประเพณีผีตาโขนนั่นเองค่ะ ซึ่งจากภาพนี้แล้วเนี่ยเด็กๆว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับสถานที่หรือว่าภาคไหนในประเทศไทยกันคะ เก่งมากค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นประเพณีที่อยู่ในภาคอีสานนั่นเอง ภาพถัดมานะคะ ภาพถัดมาเป็นภาพนี้ค่ะ เด็กๆว่าภาพนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับสถานที่หรือว่าภาคใดคะ เก่งมากค่ะ ภาพนี้อยู่ในภาคใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวละครเหล่านี้นะคะ เรามาจาก หนังตะลุงนั่นเอง และภาพสุดท้ายนะคะ ภาพสุดท้ายเนี่ยเป็นร่ม ที่มีหลากสีสันมากๆเลยค่ะ เด็กๆว่าจากภาพนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับ ที่ใด แล้วอยู่ในภาคใดคะ ถูกต้องค่ะ ร่มที่มีสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ เรามักจะพบได้ตามภาคเหนือนั่นเอง
หลังจากที่เด็กๆนะคะ เล่นเกมภาพนี้ที่ใดไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำความรู้จักในบทเรียนของภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นค่ะ ซึ่งภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะ จะเกี่ยวข้องกับภาษาในแต่ละท้องถิ่นนั่นเองค่ะ แต่ว่าภาษาในแต่ละท้องถิ่นนะคะ นั้นล้วนมีความแตกต่างกันมากๆเลยค่ะเด็กๆ แต่ว่าจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักในเรื่องของภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นกันค่ะ
ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น ภาษาไทยมาตรฐาน หมายถึง ภาษาไทยที่ใช้พูด เขียน และใช้สื่อสารโดยทั่วไป เป็นภาษาประจำชาติที่คนส่วนใหญ่ใช้ในการศึกษา การติดต่องาน และเป็นภาษาที่ใช้ทางราชการ ภาษาถิ่น หมายถึง ภาษาที่ใช้พูดกันภายในท้องถิ่น ซึ่งแต่ละท้องถิ่นจะใช้คำที่ต่างกันไป โดยแบ่งตามลักษณะภูมิภาค และแบ่งได้ 3 ภาษา คือ ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน หมายถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ และภาษาถิ่นใต้ โดยทุกภูมิภาคจะมีภาษาไทยมาตรฐาน เพื่อติดต่อสื่อความหมายได้ตรงกัน ต่อไปนะคะ ครูฝันจะให้เด็กๆได้ดูตารางเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นค่ะ เรามาดูที่คำในภาษาไทยมาตรฐานก่อนนะคะ ในภาษาไทยมาตรฐาน ครูฝันมีคำว่า พูด อร่อย มะละกอ รองเท้า และตลาดค่ะ ครูฝันจะแบ่งภาษาถิ่นออกเป็น ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน และภาษาถิ่นใต้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในภาษาถิ่นแต่ละท้องถิ่น คำเดียวกันนะคะ อาจจะใช้คำแตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่นค่ะ หรือไม่นะคะ บางคำเนี่ย ก็จะพูดเหมือนกัน หรือว่าภาษาถิ่นบางถิ่นนะคะ ก็จะพูดตรงกับภาษาไทยมาตรฐานเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างแรกนะคะคำว่าพูด ภาษาถิ่นเหนือเนี่ยเราเรียกว่าอู้ ภาษาถิ่นอีสานเราเรียกว่าว่าว ส่วนภาษาถิ่นใต้นะคะ เราเรียกว่าแหลง ซึ่ง ทั้ง 3 คำนี้นะคะ หมายถึงคำว่าพูดนั่นเอง ถัดมานะคะ เป็นคำว่าอร่อย ในภาษาไทยมาตรฐาน ถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือเนี่ย เราจะพูดว่าลำค่ะ ส่วนถ้าเป็นภาษาถิ่นอีสาน เขาจะเรียกว่าแซบ และถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้นะคะ เขาจะเรียกว่าหรอยค่ะ ต่อไปเป็นคำว่ามะละกอค่ะ คำว่ามะละกอนะคะ ถ้าเป็นทางภาษาถิ่นเหนือเนี่ย เขาจะเรียกว่าปะก๊วยเต็ดค่ะ แต่ถ้าเป็นภาษาถิ่นอีสานนะคะ เขาจะเรียกว่าบักฮุงค่ะ และถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้นะคะ เขาจะเรียกคำว่ามะละกอเนี่ยว่าลอกอค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นคำว่า รองเท้าค่ะ รองเท้าในภาษาถิ่นเหนือนะคะ เรียกว่าเกิบ และรองเท้าในภาษาถิ่นอีสานก็เรียกว่าเกิบเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งภาษาถิ่นเหนือและภาษาถิ่นอีสานเนี่ย เขาเรียกคำว่ารองเท้านะคะ ว่าเกิบเช่นเดียวกัน แต่ในภาษาถิ่นใต้นะคะ เขาจะเรียกรองเท้าว่าเกือกค่ะ ถัดมาที่คำสุดท้ายนะคะ คำสุดท้ายในภาษาไทยมาตรฐานเนี่ย คือคำว่า ตลาดค่ะ ตลาดนะคะ ในภาษาถิ่นเหนือ เขาเรียกว่ากาดค่ะ ส่วนถิ่นภาษาถิ่นอีสานนะคะ เขาจะเรียกคำว่าตลาดว่าตลาด เช่นเดียวกับภาษาไทยมาตรฐานทั่วๆไปที่เราพูดกันเลย แต่ในภาษาถิ่นใต้นะคะ เขาจะเรียกคำว่าตลาดเนี่ยว่า หลาดเฉยๆค่ะ ซึ่งถ้าตามภาษาไทยมาตรฐานนะคะ เราเนี่ยจะกำหนดว่าให้ภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยเพื่อที่เราจะได้เข้าใจความหมายได้ตรงกันนั่นเองค่ะ เพราะแต่ละท้องถิ่นนะคะ มีการใช้ภาษาที่ต่างกันค่ะ
หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นแล้ว ครูฝันเนี่ยก็มีคำถามชวนคิดให้เด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งกติกาของคำถามชวนคิดนะคะ ก็คือครูฝันจะกำหนดคำถามให้ และให้เด็กๆเนี่ยเลือกเฉพาะคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเท่านั้นนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเนี่ยไปตอบคำถามชวนคิดที่ครูฝันเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ
คำถามชวนคิด สำหรับกติกาของคำถามชวนคิดนะคะ ก็คือเด็กๆเนี่ย จะเลือกเฉพาะคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวครูฝันจะพาเด็กๆไปพบกับคำถามชวนคิดข้อที่1เลยค่ะ เริ่มที่ข้อที่1นะคะ ข้อที่1ภาษาถิ่นใต้ข้อใด หมายถึงอร่อยค่ะ ระหว่าง คำว่าลาด กับคำว่า หรอยค่ะ เด็กๆว่า คำไหนหมายถึง อร่อย กัน คะ ระหว่างตัวเลือกที่1หรือตัวเลือกที่2เอ่ย เก่งมากค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่1คำว่าหรอยนั่นเองค่ะ ถัดมาในข้อที่2นะคะ ข้อที่2ภาษาถิ่นอีสานข้อใดหมายถึงมะละกอ ครูฝันมีตัวเลือก2ตัวเลือกนะคะ ระหว่างคำว่าบักฮุงกับคำว่าบักกล้วยเต็ดค่ะ แล้วจากตัวเลือกทั้งสองตัวนี้เนี่ยเด็กๆว่า ตัวเลือกใดหมายถึงมะละกอในภาษาถิ่นอีสานคะ ใช่แล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่1คำว่าบักฮุงนั่นเองค่ะ ส่วนบักกล้วยเต็ดนะคะเป็นภาษาถิ่นเหนือที่หมายถึงมะละกอเช่นเดียวกันค่ะ มาที่คำถามข้อถัดไปนะคะ คำถามข้อถัดไป ภาษาถิ่นเหนือข้อใดหมายถึง พูด ระหว่าง ตัวเลือกที่หนึ่ง ว่าว หรือตัวเลือกที่สอง อู้ เด็กๆว่าจากทั้งสองตัวเลือกนี้เนี่ย คำตอบในตัวเลือกใดน่าจะหมายถึงคำว่าพูด ในภาษาถิ่นเหนือคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่สองคำว่าอู้นั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าว่าวนะคะ เป็นภาษาถิ่นอีสานที่หมายถึงพูดเช่นเดียวกันนั่นเอง มาที่ข้อถัดไปเลยนะคะ ข้อถัดไปคำว่าตลาดในภาษาถิ่นเหนือ หมายถึงข้อใด ระหว่างตัวเลือกที่หนึ่งกาด และตัวเลือกที่สองหลาด เด็กๆว่าตัวเลือกใดที่มีความหมายว่าตลาด ในภาษาถิ่นเหนือคะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือ ตัวเลือกที่หนึ่งคำว่ากาดนั่นเอง ส่วนหลาดนะคะ เป็นภาษาถิ่นใต้ที่หมายถึงตลาดเช่นเดียวกันค่ะ ข้อถัดมานะคะ คำถามก็คือคำว่ารองเท้าในภาษาถิ่นใต้ หมายถึงข้อใด ระหว่างตัวเลือกที่หนึ่งเกือก หรือตัวเลือกที่สองเกิบ เด็กๆว่าข้อใดหมายถึงคำว่ารองเท้าในภาษาถิ่นใต้คะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือตัวเลือกที่หนึ่งเกือกนั่นเอง ส่วนเกิบเนี่ยก็หมายถึงรองเท้าเช่นเดียวกันนะคะ แต่เป็นภาษาในถิ่นเหนือและถิ่นอีสานค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำถามว่าคำว่าดูในภาษาถิ่นอีสานหมายถึงข้อใด ระหว่างตัวเลือกที่หนึ่งเบิ่ง หรือตัวเลือกที่สองผ่อนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆว่าข้อใดหมายถึงคำว่าดูในภาษาถิ่นอีสานคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือตัวเลือกที่1คำว่าเบิ่งนั่นเอง ส่วนคำว่าผอนะคะ หมายความว่าดูเช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นคำในภาษาถิ่นเหนือนะคะ คำถามถัดมานะคะ นั่นก็คือคำว่าแหลง เป็นภาษาถิ่นทางภาคใด ระหว่างภาคเหนือในตัวเลือกที่1หรือภาคใต้ในตัวเลือกที่2เด็กๆว่า ข้อนี้เนี่ย ตัวเลือกใดน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ตัวเลือกที่2ภาคใต้นั่นเองค่ะ คำว่าแหลงนะคะ ก็คือคำว่าพูดนั่นเอง ซึ่งภาคเหนือเนี่ยเราจะเรียกว่าอู้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายคำว่า บักมี่ เป็นภาษาถิ่นทางภาคใด ระหว่างตัวเลือกที่1ภาคอีสาน หรือตัวเลือกที่2ภาคเหนือ เด็กๆว่า ตัวเลือกใดน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือตัวเลือกที่1ภาคอีสานนั่นเอง ซึ่งบักมี่นะคะ หมายถึงขนุน ในภาคอีสาน เราเรียกว่าบักมี่ค่ะ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือนะคะ เขาจะเรียกขนุนว่าบะหนุนค่ะ
หลังจากที่เด็กๆนะคะ ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว และมีข้อสงสัยเด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้ ที่ครูฝันแนบไปให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย